โย่ฮ่าสวัสดีครับวันนี้เรามา อันนี้เป็น อันใหม่นะฮะ แพ็คใหม่นะอันเนี้ย เฮ้ยเท่อะแพ็คใหม่ดีนะแพ็คใหม่อันเนี้ย ดีดีแพ็คใหม่อันเนี้ยดีดี สีสันมันสวยนะ ใช่สีสันมันสวยมากเลยอะ ซองอะดี เหมือนเนี้ยดีหมด เดี๋ยววันหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะปืนอันนี้อัน ไอตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องตามเพื่อนผมไปนะฮะ อือหือ นะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเซียวจันมา อ้าวบานาน่ามาฮะบานาน่า 15แล้ว8 ชั่วโมงนะฮะ โอเค8 ชั่วโมงก็พอไหว มาเลย มาดู ขอให้ฮะที่กล้องขยับนะฮะ โย่โย่โย่